สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมเหรียญสมัยรัชกาลที่ หก ราคา หนึ่ง สลึง พศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ค่ะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผินพระพักตร์เบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เต็มยศทหารมหาดเล็ก ชิดขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า มหาวชิราวุธ ชิดขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าสยามิน เรามาชมเหรียญกันนะคะ เหรียญด้านหน้าค่ะ เราไปชมเหรียญด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปช้างสามเศียร ชิดขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าสยามรัฐ ชิดขอบเหรียญด้านขวามีข้อความบอกพศที่ผลิต สองพันสี่ร้อยหกสิบ ชิดขอบเหรียญเบื้องล่างซ้ายและขวา มีข้อความบอกราคาเหรียญ หนึ่งสลึง เรามาชมเหรียญกันค่ะ เหรียญด้านหลังนะคะ ลักษณะเหรียญกลมนะคะ ขอบเฟืองค่ะ ด้านหน้าค่ะ เป็นเหรียญที่เล็กมากนะคะ ถ้าเทียบกับเหรียญบาทที่เราใช้กันในปัจจุบันนะคะ ก็จะเท่ากันเลยนะคะ ลองประกบกันนะคะ พอดีเลยค่ะ เท่ากันเลยนะคะสำหรับสองเหรียญนี้ เป็นเหรียญทรงกลมนะคะ ขอบเฟืองค่ะ เท่ากันเลยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ